สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเนย Nurseryus นะคะ วันนี้นะคะเนยก็ไม่ได้มาแชร์ trick แต่งหน้าแต่อย่างใด แต่วันนี้นะคะเนยมาแชร์ trick วิธีการลอกสิวเสี้ยนและทำความสะอาดรูขุมขนแบบล้ำลึกฉบับเนิร์ดนั่นเองนะคะ ก็วิธีนี้นะคะเนยรู้สึกว่าเออมันได้ผลกับเนิร์ดเองนะคะ แล้วเนยก็ใช้มาเป็นประจำมาเป็นปีๆแล้วด้วย รู้สึกว่าใครที่ประสบปัญหาแบบว่าสิวเสี้ยนหนักๆอย่างเนิร์ดนะคะ ก็ดูคลิปนี้ให้จบเลยค่ะ เพราะว่ามันมีประโยชน์มากๆมากๆเลย สาเหตุที่ว่าทำไมเนิร์ดถึงต้องขยันกำจัดสิวเสี้ยนนะคะ ทุกเดือนทุกสองสัปดาห์อะไรเงี้ย เพราะว่าเวลาที่เรามีสิวเสี้ยน คือเนิร์ดเป็นคนที่มีสิวเสี้ยนเยอะไง เพราะว่าถ้ามีเนี่ย เวลาที่เราแต่งหน้าลงรองพื้นมันจะทำให้แบบ รองพื้นมันไม่ละเอียด มันแบบเป็นคราบ มันแบบ มันจะทำให้เราไม่มั่นใจนั่นเอง อันนี้แหละคือข้อเสียของการมีสิวเสี้ยนเลยจริงๆ อันนี้นะคะเนยก็ลอกสิวเสี้ยนนะคะ ลอกเจลาตินออกไปแล้วนะคะ แต่ว่าเท่านี้นะคะมันยังไม่พอค่ะ เพราะว่ามันยังเหลือเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพนะคะ แล้วก็มียังมีแบบสิวเสี้ยนที่ยังหลงเหลืออยู่นะคะ วันนี้นะคะเราก็เลยจะต้องปราบมันให้ราบคาบเลยนะคะเนยก็จะใช้ Bio Essence นะคะ Deep Exfoliating Gel นะคะ ตัวนี้นะคะในการขจัดเซลล์ผิวเสื่อมสภาพของเรานะคะ ตัวนี้นะคะต้องใช้เวลาที่ผิวเราแห้งๆนะคะ แห้งสนิทเลยนะ แล้วก็บีบลงไปแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ค่อยๆนวดวนๆไปนะคะ ยังช่วยลดสิวเสี้ยนนะคะ สิวหัวดำให้หลุดออกไปอย่างง่ายดายเลย คือมันไม่มีเม็ดบีบด้วย เพราะฉะนั้นไม่ทำลายผิวของเราแน่นอนนะคะ อันนี้เนยก็นวดๆวนไปสักพักแล้วนะ ก็จะแบบเห็นแล้วอะว่าแบบ มีแบบเหมือนแบบเป็นเซลล์ผิวเสื่อมสภาพออกมาอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบนะคะ ระหว่างข้างนี้นะคะที่เราใช้ไปแล้วนะคะ กับข้างนี้ที่ยังไม่ได้ใช้นะคะ เมื่อเทียบกันจะเห็นว่าเออข้างซ้ายข้างนี้นะคะ แบบมีความแบบผิวไบรท์กว่า แล้วก็ดูสะอาดกว่านะ ก็เดี๋ยวยังไงนะคะ เราจะมาลองใช้ที่จมูกของเรากันเลยนะคะ นวดนวดวนๆไปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ล้างหน้าแล้วก็เช็ดหน้าให้สะอาดนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับการลอกสิวเสี้ยนแล้วก็กำจัดเซลล์ผิวเสื่อมสภาพนะคะ ก็รู้สึกว่าเออผิวมันแบบใสไบรท์ขึ้นนะคะ แล้วก็สิวเสี้ยนหลุดออกไปเยอะมากๆ รู้สึกแบบสบายจมูกนะคะ ทริคอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในการช่วยกระชับรูขุมขนของเนิร์ดนะคะ ก็คือนอกจากจะใช้เจ้าตัวนี้แล้วนะคะ ที่ช่วยกระจัดเซลล์ผิวแล้วนะ เนิร์ดก็จะใช้ เจลประคบเย็นนะคะ ในการประคบไปที่รูขุมขน อันกว้างขวางของเรานี้นะคะ ประคบไว้ไปเรื่อยๆแบบ สิบถึงสิบห้า นาทีครึ่งชั่วโมงแล้วแต่นะคะ แต่ว่ายิ่งประคบนานก็ยิ่งดีนะ เพราะว่าความเย็นจะช่วยกระชับรูขุมขนของเราให้เล็กลงนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการลอกสิวเสี้ยนและการขจัดเซลล์ผิวเสื่อมสภาพในแบบฉบับของเนิร์ดนะคะ ยังไงก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็ได้ประโยชน์กันนะคะอ้อแล้วก็แผ่นเจลาตินนะคะ สามารถซื้อได้ที่วิลล่ามาร์เก็ตหรือว่าร้านเบเกอรี่นะคะ ส่วน Bio Essence นะคะ Deep Exfoliating Gel หรือว่า ผลิตภัณฑ์อื่นๆของ Bio Essence เนี่ย สามารถซื้อได้ตามวัตสันหรือว่าวัตสันออนไลน์นะคะ ยังไงก็ไว้เจอกับเนิร์ดใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย